สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Pizza สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ มาเลือกหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ คลิปนี้จัดทำเพื่อลูกๆเลยนะคะ ก็คือได้รับเงินจาก YouTube เดือนแรก ก็อยากจะให้ลูกๆได้กินของอร่อยๆที่เขาชอบ แล้วก็เป็นเมนูโปรดด้วย สั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานให้เราประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เด็กๆจะได้ทานหน้าอะไรเพื่อนๆรอติดตามชมในคลิปนะคะ พนักงานแจ้งถึงคิวแล้วนะคะ ไปรับพิซซ่ากันค่ะเพื่อนๆลูกสามคนสั่งไซส์กลาง หก ชิ้นกำลังพอดีเลยนะคะ
มาแล้วค่ะเพื่อนๆ พิซซ่าก็พร้อมแล้วนะคะ คนกินก็พร้อมแล้วล่ะ รออยู่ที่บ้านนะ
เพิ่งจะสตาร์ทรถฝนก็สาดมาแล้วนะคะเพื่อนๆคะ ไปค่ะ ตามกันไปที่บ้านเลยจ้า งานแอบดูลูกเวลาที่แม่ไม่อยู่ก็มานะคะเพื่อนๆ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็คงจะเป็นเหมือนกันนะคะ เป็นความสุขที่บอกไม่ถูกเนาะ พอเขาโตขึ้นเราก็จะไม่เห็นภาพนี้แล้วนะคะ และสิ่งแรกที่นางจะทำเวลาที่แม่กลับถึงบ้าน
ไม่ได้แม่ไม่ได้ ไปไม่รู้
แหมมันจังหอมฉุย
โอ้ยจะเป็นโพจะเป็นโพเนาะลูกคอย
หอม
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ว่าฝั่งนี้นี่กินไม่ได้เลย อ่ะโรยพริกให้หมดโรยพริกให้หมด โรยพริกโรยพริกโรยพริก
จัดการ
จะต้องอันนี้อ่ะ ดูมันนะให้ชิ้นใครชิ้นมัน เฮ้ยไส้มันจะหล่นอ่ะ น่ากินอ่ะโอ้โห
แหมมันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
อืม
พิซซ่ากี่บาทแม่
สี่ร้อยสามสิบเก้าค่ะลูก
แพงมาก
ไม่แพงเลยค่ะ เป็นของรางวัลให้หนูๆลูก ที่ลูกๆตั้งใจทำคลิป ความสุขของคนเป็นแม่ก็คือการให้ลูกได้กินอิ่ม พิซซ่านี้เป็นของรางวัลให้กับลูกๆ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอและให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ รายได้ก้อนแรกจาก YouTube นำมาซื้อพิซซ่าให้กับลูกๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เหมือนมัน